อ่าโอเค สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่เพจสอนอบรมเขียนแบบเครื่องกล ที ดี CAD แล้วก็ YouTube Channel CAD i Draw นะครับกับผมแอดมินโอ้ย <laughs> เมื่อกี้ลอง stream live ไปแล้ว อาจจะต้องหาตัว Steam Engine ใหม่นะครับ เพราะว่าเป็นแบบฟรีเนี่ยไม่ work นะ ต้องต้องใช้แบบที่มีค่าใช้จ่ายนิดนึงนะครับ <laughs> อ่ะโอเค วันนี้เป็นเนื้อหาสั้นๆ เป็นเพียงแค่การ overview ไม่ใช่ workshop นะครับ overview ก็คือบอกเล่ากันเฉยๆว่าเอ่อ AutoCAD เวอร์ชันใหม่ก็คือเวอร์ชันสองพันยี่สิบสาม เนี่ยมามันมีมันมีการปรับปรุงแล้วก็พัฒนาในด้านใดบ้างนะครับอ่ะมาดูเลยนะครับ คลิปน่าจะไม่เกิน สิบห้า นาทีหรอกนะครับ พวกเราเคยใช้ AutoCAD เวอร์ชันแรกคือเวอร์ชันอะไรนะครับ ถ้าท่านใดรู้นะครับ ก็ลองคอมเมนต์มาในใต้คลิปวิดีโอ หรือว่าใน Facebook Page สอนอบรมเขียนแบบเครื่องกล ที ดี CAD หรือว่า YouTube Channel CAD i Draw ก็ได้นะครับอ่าส่วนตัวผมเนี่ยใช้ AutoCAD ตั้งแต่เวอร์ชันเอ่อ อาร์ สิบสอง นะครับ ตอนนั้นเป็น DOS อยู่เลย ซึ่งคอมพิวเตอร์ก็มีราคาที่แพงมากนะครับ แล้วก็ User Interface การใช้งานของ AutoCAD เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีความซับซ้อนเนาะ ยากในการใช้งานสำหรับผู้เริ่มต้นพอสมควร อ่ะ คราวนี้มาถึงปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ อาร์ สิบสี่ นี่ต้องย้อนไปถึง อาร์ สิบสอง นี่ต้องย้อนไปที่ปี สองห้าสี่ อะไรสักอย่าง สองห้าสี่เก้า ประมาณนี้นะครับ สองห้าสี่แปด สองห้าสี่เก้า ซึ่งโอ้โห หลายสิบปีแล้ว ให้พวกเราลองคิดดูว่ามาถึงปีของอนาคตเนี่ยก็คือปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย ปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย ขออภัยนะฮะ AutoCAD ยังจำเป็นจะต้องใช้งานอยู่ แล้วก็หลายๆท่านรู้จักโปรแกรมเขียนแบบก็คือถ้าพูดถึง AutoCAD เนี่ยไม่มีท่านใดไม่รู้จักเลยนะครับผมอ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็จะมาบอกเล่าก่อนนะครับ ในอนาคตอาจจะมีการ hands on นะครับ ซึ่งเหมือนกับเจ้า Autodesk Inventor นะครับ ผมได้เปิดตัวเขาเรียกว่าอะไรเอ่อ Special Class ก็คือ หนึ่ง วันนะครับ เป็นออนไลน์คลาสให้เรามาเอ่อลองใช้งาน แล้วก็มาดูซิว่าเวอร์ชันใหม่เนี่ยมันมีอะไรดี ไม่ใช่แค่ preview นะครับ ใช้ลงไปในลึกใน Sub Command ด้วยนะครับ อ่า คราวนี้เรามาดูที่ AutoCAD กันก่อนนะ อ่ะ อันนี้จะเป็นเวอร์ชันภาษาไทยเนาะ มาดูนะครับ มันจะมีอยู่สี่เรื่องนะครับ ที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือ อ่า เรื่องแรกก็คือ Get to know AutoCAD สองพันยี่สิบสาม คือเรา เราคุยกันไปแล้วเมื่อกี้นะครับ ถ้าพูดถึง AutoCAD เนี่ย มันคืองานสองมิติ แต่หารู้ไหมว่าตอนนี้คือ เอ่อ จริงๆแล้วแต่ก่อนมาเลยเนี่ย AutoCAD ก็ถนัดทั้งสามมิติ แต่เพียงแต่ว่ามันไม่ใช่ Parametric แค่นั้นเอง คราวเนี้ยในเวอร์ชันใหม่ ตั้งแต่เวอร์ชันสองพัน ผมจำไม่ได้นะ ประมาณ สองพันสิบเจ็ด นะครับ เขาเริ่มพัฒนาในเรื่องของ Parametric แต่ยังไม่มีการนำมาใช้อย่างจริงจังสักที เพราะว่าเนื่องจากว่าแน่นอนซอฟต์แวร์ตัวอื่นที่มันเป็น Parametric เนี่ยมันมีความถนัดทางด้าน ทรี ดี มากกว่านะครับ ก็เลยย้อนกลับมาที่ ทู ดี AutoCAD ก็ยังครองความเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อืม เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ยืนหนึ่งอ่ะนะครับ เรื่อง สอง มิตินะครับ อันนี้ก็คือ AutoCAD ไม่ว่าจะเป็นงานเครื่องกล งานสถาปัตยโยธา งานเอ่อเขียนแบบ Architecture หรือว่าเขียนแบบระบบไฟฟ้า เขียนแบบงานระบบพวกเนี้ยล้วนใช้ AutoCAD ทั้งสิ้นนะครับ แต่ก่อนซึ่ง ทรี ดี Parametric เนี่ยมันยังไม่ออกมานะครับ คราวนี้มาดูในส่วนที่สอง Automation and Productivity Tool Automation ก็ตามความหมายเลยก็คือมีความเป็น Automatic อะอัตโนมัติอะคือใช้แล้วแบบหูง่ายเลยนะครับ แล้วก็ Productivity Tool ก็คือเป็น Tool Set อย่างเช่นผมเอาไว้ทำงานเครื่องจักรอ่าเครื่องกล ผมก็มี Tool Set สำหรับเครื่องกล ผมเอาไว้ทำงาน Architecture ผมก็มี Tool Set สำหรับงาน Architecture นั้นๆไปนะครับ คราวนี้เรามาดู Mobility Mobility ตามความหมายเลย แน่นอนตอนนี้คือยิ่ง work from home ถูกไหมครับ สถานการณ์โควิดนี่มันเข้ามาทำไง เราไม่สามารถไป work หรือว่าไปที่ออฟฟิศได้ โดยปกติทั่วไปบางทีจะไปสักอาทิตย์หนึ่งสองวันอย่างเงี้ย แล้วก็กลับมา work from home ที่บ้าน มันก็เลยกลายเป็นว่า คราวนี้มันมีการรับส่งงาน Database อยู่ที่บริษัทมันก็ค่อนข้างยากถูกไหม มันก็เลยจำเป็นจะต้องมีการลิงก์ Database หรือว่าส่งฐานข้อมูลขึ้น <laughs> รีบส่งฐานข้อมูลขึ้นเซิร์ฟเวอร์หรือว่าระบบคลาวด์นะครับ เพราะฉะนั้นความเป็น Mobility หรือว่าสามารถใช้ AutoCAD เนี่ยบนพวกไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟน iPad หรือว่าแท็บเล็ตเองก็ตาม ก็สามารถนำมา preview ทำ Markup หรือว่าทำการคอมเมนต์ตัวแบบแล้วก็ส่งต่อเข้าไปให้กับทีมงานของเราซึ่งอยู่อีกที่หนึ่งไม่ได้อยู่ที่เดียวกัน มันก็จะง่ายขึ้น ขอให้เรามีเพียงอินเทอร์เน็ตเท่านั้นนะครับถัดมาหัวข้อสุดท้ายเราจะคุยกันก็คือ New Innovation ก็คือสิ่งที่พัฒนานะครับขึ้นมาเป็นเทคโนโลยีล่าสุดนะครับอ่ะไปดูกันเลย มาดูตัวแรกนะครับ อะไรใหม่บ้าง Greater Productivity from Automation คือใช้แล้วมันมีความเป็นอัตโนมัติอ่ะ สมมุติว่าผมจะขับรถเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนกับเกียร์ออโต้อ่ะ แต่ก่อนเรามีเกียร์กระปุกถูกไหม พอเวลาเราขับไปปุ๊บเนี่ย โอ้โห กว่าจะเข้าเกียร์ต้องเหยียบคลัตช์คือมัน มันก็มีขั้นตอนเพิ่มขึ้น แต่ความเป็น automation นะครับ มันก็จะทำให้อะไร ลดขั้นตอน สมมุติว่าเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไร ขับรถเกียร์ออโต้อ่ะ แค่เหยียบเบรก เหยียบคันเร่ง เหยียบเบรก เหยียบคันเร่ง แล้วก็สับเกียร์ แค่นั้นเลย ขั้นตอนมันก็ลด มันก็ทำให้ง่ายต่อการใช้งาน อันนี้คือการเปรียบเทียบเบื้องต้นนะครับ เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ย ก็อาจจะมองเห็นภาพแล้วบ้างนะครับ อ่ะ เขาเรียกว่าอะไร Unmatched Mobility นะครับ Unmatched Mobility คืออะไร เอ่อ เขาเรียกว่าประมาณว่า พอเวลาเราเอาไปทำงาน เนื่องจากว่าคือเราเคยเจอปัญหาไหม เราอยากจะใช้ AutoCAD บน บนพวกแท็บเล็ตหรือว่าตัวสมาร์ทโฟนจริงๆจังๆใช้คำว่าจริงๆจังๆเลยนะ คือผมอยากจะใช้อ่ะมันไม่ work สักทีนะครับ ตอนนี้คือ เขาทำมาให้มันดีขึ้นนะครับ ท่านใดที่ใช้อยู่เรื่อยๆเนี่ย ก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงเนาะ ส่วนตัวผมเองเนี่ยก็ใช้บ้าง แต่ไม่ได้แบบโอ้โห อยู่เขาเรียกว่าอะไร อยู่ on-site ตลอด แล้วก็ใช้งานส่งรับส่งไฟล์เป็นกิจวัตรประจำวันอย่างเงี้ยก็ก็ไม่ใช่นะครับผม อ่า Continue Innovation ก็คือพัฒนาปรับปรุง แล้วก็เอาเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาช่วยให้มันสอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันว่า ตอนนี้คือมันมีอะไรที่มันจำเป็นจะต้องเอามาผนวกกับตัวซอฟต์แวร์ คือไม่หยุดอะถึงแม้จะเป็นแค่สองมิติ เขาก็ยังหามุมที่จะไปในเชิงเขาเรียกว่าอะไร ในเชิงที่มันบอกว่าช่วย user ที่จะสามารถนำมาเพิ่มเขาเรียกว่าอะไรประสิทธิภาพในการทำงานได้นะครับ อ่ามาดูเลยในรายละเอียดเนาะ เนี่ยเขาบอกว่า หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ อันนี้เขาเป็นข้อมูลฝั่งนู้นเนาะเขาก็เปรียบเทียบให้ดูนะครับ เราสามารถทำแบบหรือว่าทำ Product ออกมาด้วย Specialized Toolset Specialized Toolset หมายความว่าอะไร ผมทำงานออกแบบเครื่องจักรกลมา ก็มี Toolset สำหรับเครื่องจักรกล ถ้าพูดถึงเครื่องจักรกลมีอะไรบ้าง เอ่อเปรียบเทียบตัวอย่างง่ายๆ component ที่มันเป็นเฟืองอ่าเป็นเกียร์นะ เป็น bearing พวกนี้ถูกไหม ครั้นแต่ก่อน เราก็ต้องไปเขียนขึ้นมาเอง ไปดูแคตตาล็อก จากซัพพลายเออร์นู่นนี่นั่นมา แล้วก็เอา dimension มาเทียบถูกไหมครับ แล้วก็ขึ้นด้วยคำสั่งพื้นฐานว่าจะเป็น line circle trim arc อะไรก็แล้วแต่ ให้มันเป็นรูปเป็นร่างตามแบบอ่าตามแบบ ของตัว bearing หรือว่าเฟืองเองก็ตาม ซึ่งใช้เวลาไหมใช้เวลา เขาก็เลย อย่างที่บอกว่าเราสามารถสำเร็จแบบสำเร็จตัว product ของเราด้วย Specialized Tool Set หรือว่า Tool Set ของงานด้านนั้นๆ ผมดึงเฟืองเลยใส่โมดูล ใส่ตัว Center Distance ใส่อะไรกัน พี ซี ดี ถูกไหมอ่า bearing ใส่ bearing number ก็มีการอัปเดตฐานข้อมูลเข้ามา มันก็เลยทำให้เราลดขั้นตอนแล้วก็ง่ายแล้วก็แม่นยำนะครับ อันนี้ก็คือความหมายของเขาที่สื่อเมื่อกี้เนาะ คราวนี้มาพูดถึง Specialized Tool Set คืออะไร ดูนะครับ ซ้ายมือสุดเริ่มจากซ้ายมือแล้วกันก็จะพูดถึง Architecture ก็คืองานพวก สถาปัตยกรรมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทำแปลนบ้านมีประตูเนี่ยอย่างเช่น สมมุติว่าแหมโปรแกรมซูมผมหายแป๊บหนึ่งนะ อย่างเช่นผมจะเขียนขึ้นรูปประตูเนี่ยตาม standard เนี่ยมันก็จะต้องไปขึ้นเส้นมีสี่เหลี่ยม trim นู่นนี่นั่นออกนะครับ มันก็จะทำให้ค่อนข้างที่จะเพิ่มขั้นตอนในการทำงาน นี่เขาบอกว่าเห็นไหม หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นู่นนะ productivity gain เห็นไหมครับ โห ถัดมา mechanical นี่ feel ผมเลยนะครับ mechanical tool set ไม่จะเป็นพวก bearing สายพาน เกียร์ อะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็น component ที่สามารถดึงมาใช้งานได้เลย โดยที่ใส่ค่าที่เรามีนะครับ ไม่ต้องมา customize design มันก็ช่วยให้เราลดขั้นตอน ลดเวลาในการทำงาน และเพิ่มความแม่นยำ เมื่อเพิ่มความแม่นยำได้ ของเสียที่เกิดขึ้นในระบบการทำงานก็น้อยลงนะครับ Electrical Tool Set AutoCAD เข้ามามีบทบาทในเรื่องของงานไฟฟ้าพอสมควรนะครับ เพราะอะไรต้องเขียนอะไร line diagram single line diagram เขียน เอ่อ พี แอนด์ ไอ ดี diagram โอ้โหเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานไฟฟ้าล้วนแล้วจะต้องมีแบบ เราจะไปเขียนมอเตอร์ สัญลักษณ์ของมอเตอร์ เราจะไปเขียนตัวอะไร terminal เราจะไปเขียนตัวอะไร พี แอล ซี โอ้โห ก็จะเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาบางทีไม่เหมือน หรือว่าไปดาวน์โหลดก็จะไปเสียเวลา login หรือว่าไปเสียเวลาลงทะเบียนให้กับซอฟต์แวร์นั้นๆปุ๊บแล้วก็ไปดาวน์โหลดตัวของมันนั้นมาใช้ เผลอๆได้มาก็ใช้งานไม่ได้ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยมี electrical tool set ไม่ว่าจะเป็นพวก component ต่างๆ เกี่ยวกับงานไฟฟ้า เราสามารถดึงมาใช้ได้เลยอ่านะครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ productivity gain โอ้โห อย่างเยอะนะครับ ซึ่งพวกนี้เห็นว่าเป็น symbol ง่ายๆ ถ้าเราจำเป็นจะต้องวาดเองแล้วเก็บวาดเองแล้วเก็บเนี่ย เอาเรื่องอยู่นะครับ ในการทำพวกนี้ขึ้นมานะครับ จากประสบการณ์เนาะ ถัดมา เอ็ม อี พี เอ็ม อี พี คืออะไร เอ็ม อี พี ก็คืองานระบบ Mechanical Equipment Piping นะครับ ผมพูดผิดปะวะ <laughs> ก็คือเป็นงานระบบแล้วกัน ไม่ว่าจะเป็นงาน duct งานท่อต่างๆนะครับ ในโรงงานอุตสาหกรรม เนี่ยพวกเนี้ยครั้นว่าเราจะไปเขียนเป็น pipeline จะไปเขียนเป็นข้องอมาต่อโหพระเจ้า เสียเวลามากนะครับ แคตตาล็อกต่างๆ ใส่ตัว chute diameter ใส่ chute กว้างยาวเท่าไหร่ คือมัน โอ้โห และแถมขึ้นรูปมาก็อาจจะไม่เหมือนตามสเปคด้วยซ้ำไปนะครับ เราสามารถไปดึงท่อ ดึงวาล์ว ดึงตัว duct ขึ้นมาได้เลย โอ้โห ง่ายนะครับ อันนี้เขาเรียกว่า Specialized Tool Set นะครับ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ productivity gain ถือว่าเยอะนะครับ Plant ทรี ดี อ่า Plant ทรี ดี เนี่ยเขาจะไปอยู่ในแพ็กเกจไหน ก็คือ AutoCAD Plant นั่นเอง Plant ทำไมถึงต้องใช้คำว่า Plant ทรี ดี เราเคยเห็นเราลองไป search ดูใน Google นะ พอเวลาเรา search ว่า AutoCAD Plant ทรี ดี จะขึ้นมาเลยว่าเป็นลายท่อเป็นสามมิติหูสวยมีปั๊มมี boiler หูนะครับ มาจากตรงนี้แหละนะครับ หลังจากที่เรามีตรงนี้แล้วเนี่ยเขาสามารถดึงท่อ ดึง boiler ดึงวาล์วมาเป็นสามมิติ แล้วก็ทำมาเป็นตัว พี แอนด์ ไอ ดี diagram ได้เลย ง่าย เห็นไหมครับ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ productivity gain เห็นไหม ถัดมา Map ทรี ดี อันนี้ต้องบอกเลยว่าผมก็ยังไม่เคยลองใช้นะอ่าแต่เห็นผ่านวิดีโอแวบๆนะ เขาสามารถลิงก์จาก Google Map หรือว่าเอาตัวภาพมาใส่นะครับ อะไรต่างๆที่มันเกี่ยวกับ Toolset ด้านงานแผนที่พวกนี้ เขาสามารถเอามา map ลงใน AutoCAD ตัว AutoCAD Map ทรี ดี ได้เลยนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ productivity gain ท่านใดเคยลองก็เอามาแชร์ในคลิปให้ดูหน่อยว่าเฮ้ยอาจารย์ผมเคยลองแล้วมันอย่างนี้อย่างนี้นะ จะได้เป็นอองค์ความรู้หรือว่าเป็น guideline ให้กับท่านอื่นที่มีความสนใจนะครับ ทุกอย่างเนี่ย toolset ทุกอย่างอยู่ใน AutoCAD ทั้งหมดนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้งานตัวไหน Raster Design อันเนี้ยผมบอกว่าผมบอกเลยว่าผมเคยใช้คร่าวๆแล้ว Raster Design เนี่ยมันเป็นเอ่อ AutoCAD ที่เอาภาพเอา พี ดี เอฟ ไฟล์เข้ามาแต่ พี ดี เอฟ ไฟล์ไม่น่าจะมีปัญหาเนาะเพราะว่าถ้าเอ่อ drawing มันถูก export จากตัว CAD ไฟล์ใดๆ มันสามารถ export กลับมาเป็นอ่า import กลับมาเป็นตัว AutoCAD ได้เลย โดยที่ไม่มีปัญหา แต่ถ้าเกิดเป็นภาพสแกนออกมา ทำไง โหขึ้นใหม่ แต่ก่อนเนี่ยผมมีแบบที่มันเก่ามาก แล้วก็ต้องมาคอยนั่งโหใช้เวลามากนะครับ นั่งขึ้นรูปนั่งเขียนทีละเส้นเนี่ย ใช้เวลานะครับ แล้วแบบโอ้โหดูไม่ค่อยออกเลย Tool Set เนี่ยจะเป็นการเอารูปภาพเข้ามาจำกัดพิกเซล แล้วก็ extract ตัวที่มันเป็นลายเส้นในรูปเนี่ยออกมาเป็น geometry ของ AutoCAD นั่นเอง มันก็ลดขั้นตอน อันนี้เรียกว่า Raster Design สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ productivity เดี๋ยวถ้าผมมีโอกาสเนี่ย ผมจะหาคอนเทนต์ในเรื่องของตัว Raster Design ลองมาทำให้พวกเราดู โอเคไหมอ่า ขอบอกไว้ก่อนว่า สอง สี่ หก เจ็ด Specialized Toolset เนี่ย มันไม่ได้อยู่ใน AutoCAD ทั้งหมดทุกครั้งที่เราติดตั้ง ขึ้นอยู่กับว่าเราซื้อตัวไหนมา ไม่ว่าเราซื้อ AutoCAD Architecture มา อ่า เราซื้อ AutoCAD Mechanical มา เราซื้อ AutoCAD Electrical มา พวกนี้เขาแยกกันนะครับ ไม่ได้แบบ โอ้โห กระจุกเข้ามาเป็นแพ็กเกจ หก เจ็ด Specialized Toolset อย่างนี้ไม่ใช่นะ อ่า เรามองก่อนว่าตัวเราใช้งานตัวไหน แล้วก็ซื้อตัวนั้นนะครับ อ่า ขยายความ ในเรื่องของ Architecture Engineering and Construction นะครับ Automatic Floor Plan Section ก็คือเราเคยใช้ Revit ไหม Section ปุ๊บเนี่ยตัดออกมาได้เลย ถ้าเราทำงานสามมิติ ตัว AutoCAD Architecture เนี่ยมันเป็นสามมิติอยู่แล้วเห็นไหมมี โซฟา มีพวกชั้น มีเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ให้เราใช้งานตัดออกมาปุ๊บมันจะโชว์เป็นตัว floor plan ให้เลย โอ้ นะครับ Real Time Error Checking สามารถ checking ตัว error ได้ในแบบนะครับ ในกรณีถ้า wiring diagram มันมีปัญหา Create Detail Concept ก็น่าจะมีตัว tool set สำหรับการสร้างตัว detail หรือว่าส่วนขยายของแบบนะครับ Link Database for Map in Drawing เนี่ย ข้อนี้มันจะไปอยู่ใน Specialized Tool Set ของ AutoCAD Map ถูกไหมที่เราพูดถึงกันเมื่อกี้เนาะ ก็คือสมมุติว่าถ้า map มันอัปเดต มันก็จะลิงก์ database พูดง่ายๆมันจะอัปเดต มันจะ sync ซึ่งกันและกันนั่นเองนะครับใน drawing อ่ะ plus นะครับ อันนี้ส่วนเสริม additional built-in automation industry specific workflow ก็คือ workflow ในการทำงาน อันนี้เขาเอามาใช้บ่อยๆเลยนะคำว่า workflow workflow ก็คือเอ่อเขาเรียกว่าอะไรลำดับขั้นตอนนะครับ ว่าจะไป หนึ่ง สอง สาม สี่ พวกนี้เขาจะ fix ให้เขาจะ guideline ให้ ถามว่าเราข้ามได้ไหม ข้ามได้ในส่วนของ workflow เนี่ยคือ หนึ่ง ไปใช้ สี่ เลยก็ได้ แต่แนะนำจาก หนึ่ง สอง สาม สี่ ดีกว่านะครับ ความผิดพลาดมันจะไม่เกิดขึ้นอ่ะ Design and Manufacturing เมื่อกี้ เอ ซี ไปแล้วเนาะมากกว่าแสน symbol หรือว่าโอ้โหเป็นแสนเลยนะสัญลักษณ์เขาบอกว่า prefer ไว้ในตัว AutoCAD เนี่ย ที่เป็นในส่วนของ Design Manufacturing ไม่ว่าจะเป็นงานเอ่อ เอช วี เอ ซี Electrical Piping พวกนี้มี symbol ที่จำเป็นในการทำแบบทั้งหมดเลยเป็นแสนเขาบอก Automatic Alignment and Connection of Part of Part นะครับเขาหมายความถึงอะไรอพอเวลาเราจะเอา component ต่างๆ ที่เราดาวน์โหลดมาจาก Specialized Toolset เนี่ยมา connect ซึ่งกันและกันนะครับ มันจะมี grid หรือว่า Auto Drop ให้นะครับ ขยายยืดหดตาม dimension ที่เราใส่หรือว่าเลือก พวกนี้ก็คือ Automate Alignment and Connection of Part นะครับก็คือมีความอัจฉริยะขึ้นมานะครับ ไม่ใช่ว่าใช้คำสั่ง move grid snap วางโป๊ะงั้นไม่ใช่นะครับ ถ้าเป็นลักษณะนั้นน่ะในกรณีเราเปลี่ยน sizing ของ component เนี่ย ตัวอื่นๆที่มันมีการ connect ตัวที่เปลี่ยนอยู่ณขณะนั้น มันจะไม่ทำการอัปเดตนะครับ Calculate force of part and object อ่ะมีส่วนในเรื่องของตัวที่มันเป็น finite element แต่ในที่นี้ต้องต้องบอกก่อนว่าอย่างที่ผมพูดว่า AutoCAD มันเป็นงาน ทู ดี ซะส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้น finite element ก็จะเป็น ทู ดี นะครับ หรือว่าใน plane นั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานคาน หรือว่าตัว shear force diagram พวกนี้คือสามารถ simulate ได้นะครับใน AutoCAD นี่ Automate Bill of Material หรือว่า BOM นั่นเองก็คือสามารถสร้าง BOM ได้นะครับ สมมุติว่าเราดึง component มาเป็น assembly drawing ประกอบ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 ปุ๊บกำหนด attribute ใส่ทำเป็นบล็อกเรียบร้อยโป๊ะนะครับ เราไม่จำเป็นจะต้องมาวาดเป็น table แล้วก็ list พิมพ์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 ทีละ number เรา generate BOM ขึ้นมาได้เลยจาก AutoCAD Mechanical นั่นเอง เห็นไหม Unmatched Mobility มาดูเลย <coughs> ขออภัยฮะ อากาศแห้งๆ AutoCAD Web and Mobile App จะมีอยู่ สาม แพลตฟอร์ม แพลตฟอร์มที่ หนึ่ง Desktop แพลตฟอร์มที่ สอง Mobile App แพลตฟอร์มที่ สาม Web App ต่างกันที่ขอบเขตทั้ง สาม แบบ Desktop ก็คือใช้งานบน Desktop คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก พี ซี คือมันสามารถทำงานได้เต็ม workflow เหมือนกับเวลาเราผลิตตัววิดีโอเนี่ยมันก็จะมีความเหมาะสมในค่าของพิกเซลอยู่ถูกไหม อันนี้ก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้นขอบเขตมันก็จะแตกต่างกันออกไปนะ แต่ถ้าเกิดเป็น mobile app สามารถทำอะไรได้ เขาบอกว่า view edit ก็คือดูได้แล้วก็ edit ได้นิดหน่อยนะครับ mark up ได้นิดหน่อยนะครับ อ่า แล้วก็ใส่ text comment feedback กลับไป อันนี้คือ mobile app ถัดมาก็จะเป็น web app web app ก็คือใช้งานผ่านระบบคลาวด์หรือว่า on web นั่นเอง สามารถเขียนได้เลย เหมือนกับเดสก์ท็อปเลย เพียงแต่ว่าทุกอย่างต้อง sync อยู่บนระบบอินเทอร์เน็ต คือถ้าเกิดเน็ตตัดคือจบเลย ใช้ไม่ได้นะ web app เนี่ย โอเคไหมอ่าถัดมา Cloud Storage Cloud Storage คืออะไรครับ อันเนี้ยเราจริงๆแล้วมันถูกพูดถึงมานานพอสมควรแล้วนะ แต่เราก็ยังไม่ได้นำมาใช้แบบจริง ๆ จังๆอ่าผมพูดถึงส่วนตัวผมหลายท่านอาจจะนำมาใช้บ้างแล้วนะครับ ก็เอามาแชร์กันใต้คอมเมนต์แล้วกันอ่า Cloud Storage ก็คือพื้นที่ที่เก็บอยู่บนระบบ Cloud Server นะครับ ก็จะมีหลายแพลตฟอร์มไม่จะเป็นตัว Autodesk Drive เอสำหรับท่านที่ซื้อหรือว่าสำหรับท่านที่มีฟรีเขาเรียกว่าอะไร Autodesk Cloud ก็จะมีให้ใช้อยู่ห้ากิกะไบต์อยู่แล้ว ถ้าซื้อก็จะเพิ่มอีก ยี่สิบห้า เป็นอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไป Box Google Drive Microsoft หรือว่า OneDrive Dropbox นะครับ หรือว่า Autodesk Doc เอออันนี้ผมไม่เคยใช้นะครับ มันสามารถ sync ได้หมดเลย ไอ้ที่ผมกล่าวเข้ามาเนี่ย นั่นหมายความว่าถ้าเกิดเรามีการเเขาเรียกว่าอะไร เสียค่าพื้นที่หรือว่าเช่าพื้นที่บนระบบคลาวด์ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มจากแบรนด์เนมใดๆก็ตามนะครับ มันสามารถ sync ได้ผ่าน AutoCAD ง่ายไหม ผมว่าง่ายนะ อันนี้ช่วยได้มากเลยแหละ ปกติเนี่ยผมบอกว่าผมไม่ได้ซื้อตัว Microsoft OneDrive ผมมี Google Drive อยู่แล้ว จ่ายตังค์ผม sync ได้ไหม ได้ เออดีนะ อันนี้ผมก็เพิ่งรู้พร้อมกับพวกเราทุกท่านนี่แหละ อ่า ดีดีดีนะครับ Continue Innovation นะครับ ยังปรับปรุงเสมอ เนี่ยอย่างที่ผมได้พูดไป ไม่ว่าเทคโนโลยีหรือว่าโลกเนี่ยมันเปลี่ยนไปแค่ไหนก็ตาม AutoCAD เขาจะพยายามหามุมในการที่จะ develop เขาขึ้นมา คือไม่หยุดอะทำไปเรื่อยๆ ไม่ว่าปีนี้จะมีอ่ามี เอ ไอ แบบสามารถอ่า preview บน digital file หรือว่า พี ดี เอฟ ไฟล์ จะไม่จำเป็นต้องปริ้นมีงานอ่า ทรี ดี แต่ ทู ดี ก็ยังสำคัญอะไรเงี้ยเขาก็หาวิธีการพัฒนาให้มันตอบโจทย์ของ User หรือว่าวิศวกรที่จำเป็นจะต้องใช้ AutoCAD My Insight เนี่ยเขาบอกว่า AutoCAD สองพันยี่สิบสาม เนี่ยเขาบอกว่ามีการใช้เทคโนโลยีของ Machine Learning เข้ามาช่วย Machine Learning เหมือน เอ ไอ นะครับอ่าคือเพิ่มความฉลาดเข้าไป ซึมซับพฤติกรรมทุกอย่างที่เราใช้มันจะถูกบันทึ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 ก หรือว่าทำสถิติไว้ด้วยตัวมันเองนะครับ แล้วก็ Match นะครับ Match อย่างเช่นผมใช้คำสั่ง line เฮ้ยผมชอบไปอย่างนี้ก่อนปุ๊บมันจะรู้เลยว่าเราควรจะ project origin ไหม เขาจะทำการฉายให้หมดเลยนะครับ อันนี้ก็คือความฉลาดของตัว Machine Learning ที่เอามายัดเข้าไปใน ตัวอะไรอะ AutoCAD สองพันยี่สิบสาม ที่ผมมองซ้ายมองขวาเนี่ยเมื่อวานคืองูเข้าฟิต งูเข้าฟิตเฉยเลยงูเห่าด้วยนะฮะโอ้โห ได้ยินเสียงก็แก๊กก็แก๊กผมก็มองแล้วฮะอ่ะ Markup Import and Markup Assist นะครับ Markup Import Markup ก็คืออะไร การ feedback การเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ใส่ cloud mark อะว่าตรงนี้ต้องแก้ตรงนี้มีการอัปเดตหรือว่าต้องแก้ไขอะไรไง พูดง่ายเราเป็น manager เราต้องการ feedback ไปยัง staff ของเรา เราก็สามารถใช้ฟีเจอร์นี้ได้ Import เข้ามานะครับ แล้วก็ collect comment กลับไปนะครับ สามารถใช้ได้ทาง ดี ดับเบิลยู จี นะครับนี่ง่ายๆเลย List List เนี่ยเราเคยได้ยินคำว่า Auto List นะครับแหมไอ้พวกนี้คือ Auto List เอ พี ไอ for Web อันนี้คืออะไร เขาเปิดแล้วแต่ก่อนถ้าเราบอกว่าเราต้องการทำ Auto List เนี่ยโหคิดยากเลย Auto List คืออะไรเราต้องพูดอย่างนั้น ผมพูดให้คร่าวๆก่อน Auto List คือการเขียนชุดคำสั่งของเราเอง ที่มันเป็นคำสั่งสำเร็จรูปอย่างเช่น ผมเคยพูดบ่อยๆในตัวช่องของผม YouTube Channel CAD i Draw นั่นเองนะครับ พูดบ่อยมาก พอเวลาเราสร้างอย่างเช่น ผมต้องการสร้างเส้นและให้มันเป็นเส้นสีแดงเป็นเส้น center line ด้วย ผมจะสร้างคำสั่งนั้นขึ้นมา โดยที่ไม่ต้องไปใช้เปลี่ยน layer นู่นนี่นั่นบ่อยนะครับ เราก็สามารถทำตัว Auto List หรือว่า เอ พี ไอ ขึ้นมาได้ ตอนนี้ AutoCAD เขาเปิดนะครับ ให้ Import ตัวที่มันเป็น เอ พี ไอ เข้ามาได้แล้ว ง่ายขึ้นไปอีกนะครับ ขอให้เรามี โอ้โห พระเจ้า แต่ต้องบอกก่อน ผมก็ไม่เคย คือผมไม่ได้แบบใช้ตัว AutoList เป็นชีวิตประจำวันนะครับ ใน AutoCAD ผมก็ใช้คำสั่งพื้นฐานนั่นแหละ <laughs> แต่สำหรับท่าน อาจจะมีคำถามว่า เอ๊ะ แล้วมันเอามาทำไม ถ้าอาจารย์ไม่ค่อยใช้ บริษัทใหญ่ๆ บริษัทที่เป็นบริษัทจำเป็นจะต้องใช้ toolbar ของตัวเอง มี standard เป็นของตัวเองนะครับมี โอ เจ ที ชัดเจน เขาจะสร้างพวกนี้ขึ้นมาเองจะสร้างพวกนี้ขึ้นมาเอง เห็นได้ชัดคือบริษัทที่มันเป็นบริษัทญี่ปุ่นเนาะ เขาชอบสร้างชุดคำสั่งขึ้นมา แล้วก็ใช้ปุ๊บลดเวลาในการทำงานนะครับ ลองไปดูนะ ลองไปดู อัปเดต existing feature พวกนี้ก็ปกติ อันนี้หมายความว่าอะไร อัปเดตก็คืออย่างเช่น ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันเก่าๆ ที่มีอยู่เขาก็จะขยายเข้าไปอีก อย่างเช่น พวก floating window trace count sheet set manager พวกนี้ก็จะเพิ่มเข้ามานะครับ เป็นคำสั่งเสริมนะครับ AutoCAD แอล ที เมื่อกี้พูดถึง AutoCAD ตอนนี้คือพูดถึง AutoCAD แอล ที แอล ที ก็คือ AutoCAD Lite หรือว่า Line Type นะครับอ่าไม่สามารถทำสามมิติได้ ทำได้แต่ลายเส้น แค่นี้ก็เพียงพอแล้วบางฟีเจอร์ก็ถูกจำกัดเนาะแต่ราคาก็จะ down ลง อันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกทำให้เราสามารถลดค่าใช้จ่ายได้ แต่สามารถซื้อซอฟต์แวร์ลิขสิทธิ์ที่จำเป็นได้นะครับ ไม่ต้องไปแบบโอ้โห เราเคยพูดบ่อยๆว่า อาจารย์ผมยังใช้ไม่หมดเลยฟีเจอร์เวอร์ชันใหม่มาอีกแล้วอ่าอันนี้เราต้องพิจารณา ยังไงก็ปรึกษาทางผมได้นะครับ ให้คำปรึกษาอยู่ Best in class ผมชอบคำนี้จังเลย ทู ดี Drafting เขายังยืนหนึ่งในเรื่องของตัว ทู ดี Drafting เกิดมาเป็น ดี ดับเบิลยู จี ตัวแรกของโลกเลยนะครับ มีความละเอียด Software for Precision Speed and Mobility คือคล่องตัวแม่นยำ โอ้โห New Feature Enhance Performance Performance ก็จะพูดถึงเรื่องการใช้ทรัพยากรเครื่อง ลงเสร็จแล้วก็ตกไหมมีปัญหาไหม ใช้งานเลือดราบลื่นไหม Precise Drafting ทำงานละเอียดไม่มีแบบดึงเส้นไปแล้วแบบโอ้โหมองไม่ชัด หรือว่าโยกไปโยกมาแม่นยำ Speed Document ทำเอกสารได้ไวนะครับ มันจะเป็นการทำ text ใส่ sheet set พวกนี้คือ คือเขามีขั้นตอนที่มันลดเวลาในการทำงานนะครับ แล้วก็ Web and Mobile App นะครับ อันนี้ก็คือส่วนเสริมเข้าไปในเรื่องของ AutoCAD แอล ที นะครับอย่างที่บอก Benefit อันนี้ก็จะพูดถึงในเชิงของการค้าขายหน่อยนะครับ คือถ้าซื้อเขาเราก็จะมีพวกเอ่อเขาเรียกว่าอะไร reseller เนาะที่ให้งานบริการหลังการขายอยู่ ถามว่าถ้ากดสั่งผ่านเว็บ Autodesk ได้ไหมได้นะ แต่ก็จะไม่มีพวกนี้เนาะอ่า Technical Support Up to date Software อ่า Technical Support ก็คือแน่นอนคุณลงแล้วติดปัญหาเขามี Support ให้ Up to date Software คือได้ใช้ใหม่เสมอเนาะ Flexible Term Length นะครับในเรื่องของการจัดการ license หรือว่าลิขสิทธิ์ซอฟต์แวร์ที่เราซื้อไป Administrative Tool ในกรณีที่เป็นบริษัทใหญ่ๆ จะต้องมีการ manage หรือว่าจัดการตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกระบบ ไอ ที ต่างๆ ก็สามารถเขาเรียกว่าอะไรปรึกษาหารือกันได้นะครับในการใช้งาน อ่า นี่ โอเค วันนี้ก็เอามา overview ให้เราดูคร่าวๆว่า เฮ้ย AutoCAD มันมีอะไรเปลี่ยนนะ ลงไปแล้วไม่มีอะไรเปลี่ยนเลย อันนี้มาโชว์ให้ดูนิดหน่อยแล้วนะครับ เราลองไปดูตามคอนเซปที่ที่ผม present ไปในวันนี้นะครับอ่าสำหรับคลิปเนี้ยก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe เอ่อ Facebook Page นะครับสอนลงเขียนแบบเครื่องกล ที ดี CAD แล้วก็ YouTube Channel CAD I Draw ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วย แล้วพบกันใหม่ครับกับผมแอดมินอุ้ย CAD I Draw สวัสดีครับ